สวัสดีจ้า
ครับ
มาจากพี่น้องตำป่าวันนี้
เอฟ ซี ขอมา
เราจัดให้
จัดให้
ตำป่าพี่น้อง เมนูแซ่บ เมนูจวด
ได้กินกับตำป่าเท่าละแค้นเลย
เป็นไง
อืม
สดมากค่ะ แซ่บบอก
เด็ด
เด็ด มีหอยด้วย เคี่ยงกันจักหน่อย
จวด
ตอนบักฮุงคือหลาย ตอนบักหอยอยู่เฉย ใส่อีหยังแหน่นี่ตำป่า
มีหนึ่งเนื้อไหมหมูย่อเคี่ยๆอันนี้บอกหอย หอยหน่อยก็มีหอยใหญ่ก็มี
แซ่บปาก
อื้อหือ
น่าใส่บ่หลายอย่างปานใดวะยาย บ่ถึง ยายนั่นตำป่าโอเคอยู่
เคี่ยว